กราบสวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NS Channel ด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับการสุ่มหาจี้เครื่องรางที่เข้ามาใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือการ์ดเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่นั่นเองนะครับ ก็คือคลิปนี้เนี่ย มีท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะดูคลิปสุ่มของผมนะครับว่า หัวร้อนเสียเพชรไปเท่าไหร่นะครับ ว่าปิดเว้นไปที่ประมาณเรทราคากี่เพชรนะครับ วันนี้ก็จัดให้ตามคำขอเลยนะครับว่า คลิปสุ่มเนี่ย เสียไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าขอย้ำไว้ตรงนี้นะครับว่า ผมอัดแบบไม่ได้เปิดไมค์นะครับ จะจะใส่ภาคเสียงเข้าไปทับทีหลังนะครับ เสียงก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่แปลกมากนะครับ ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ สะดวกนะครับ โอเคเนาะ มาเราไปดูที่การสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รอช้านะ ก็ในครั้งนี้นะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ยังไม่ได้สุ่มนะครับ อันนี้เป็นคลิปก่อนสุ่มนะ ก็คือจำนวนเพชรที่ ยังคงได้เห็นกันอยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะจำนวนเพชรทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ สุ่มไปนะครับ ได้ A บวกไปชิ้นหนึ่งนะ ชิ้นแรกออกมานะครับ A บวกเนี่ยอัตราการ drop ในรอบนี้ออกยากมากนะครับ เพราะว่า ตอนผมสุ่มคนเดียวอ่ะไม่ได้เปิดไมค์คือหัวร้อนมากนะครับ มันไปออกดีช่วง ท้ายๆนะครับ พวก A บวกคือ A บวกที่ผมต้องตามหาเนี่ยทั้งหมดแปดชิ้นนะครับ คือ ใช้แลกวัตถุดิบ S ใช่ไหมเป็นวัตถุดิบอ่อฟองสบู่นะครับ ซึ่งเอามาใช้ A บวกสองคู่เพื่อที่จะแลก S หนึ่งชิ้นนะครับ ซึ่งใช้ S ทั้งหมดสี่ ดังนั้นเนี่ยผมต้องหา ปืน A บวกเนี่ยทั้งหมดแปดชิ้นนะครับ ได้ไปชิ้นหนึ่งนะครับเมื่อกี้นะ แต่ผมก็จำไม่ได้นะว่าเปิดได้กี่ชิ้นนะครับ ก็มารอลุ้นกันในนี้ดีกว่านะครับ ผมก็จะพยายามพาก ไปตามที่เห็นนะครับ เพราะว่าจำไม่ได้แล้วนะว่าสุ่มไปเจออะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาชวนคุยด้วยนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการอัพคลิปอของฝากผู้พัฒนาไปนะครับ ก็ ผมค่อนข้างเชื่อว่า ใครหลายๆคนเนี่ยมีความเห็น ไปในทางทิศทางเดียวกันกับผมซะส่วนใหญ่เลยนะครับ ในคอมเมนต์นะก็เห็นได้ชัดนะครับ คือก็อยากจะพูดตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะมีคนที่อาจจะไม่ถูกใจผมด้วยนะครับ ในคำพูดบางคำพูดของผมนะ ผมก็ ไม่ได้มีเจตนาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่จะล่วงเกินไปนะครับ คือมาพูดในมุมมองของผมก็เพียงเท่านั้นเองนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมด้วย จากความรู้สึกที่มันคับแค้นใจนะครับ จากที่แบบผู้พัฒนาเนี่ยเขาย่ำยีกับเซิร์ฟไทยขนาดนี้นะครับ จริงๆมันเป็นมาตั้งแต่ อีเวนต์ของลูลูเบลแล้วนะครับ ที่ผมรู้สึกได้นะ คือลูลูเบลเวอร์ชันธรรมดานะครับ ไม่ใช่ตัว dark นะ ที่เป็นตัวแรกหรือเปล่านะ ที่มัน ที่เป็นเวอร์ชั่นแบบ ไม่ใช่เวอร์ชั่นปลุกนะครับ ให้มาหาแบบตัวธรรมดานะครับ เอ๊ะ อาจจะไม่ใช่ หรือว่าใช่นะครับ ผมก็ลืมแล้วนะ มันจะมีสองตัวแรกๆที่เป็นมีเมียนกับลูลูเบลเวอร์ชันธรรมดานะครับ ที่แบบ หายากมาก ปิดอีเวนต์ยากสุดๆนะครับ มีเมียนเนี่ยผมต้องข้ามนะครับ เพราะว่าดูเปอร์เซ็นต์แล้วแบบ เอ้ย นี่มัน เปอร์เซ็นต์เวอร์ชันตัวธรรมดานะครับ คือต่ำเตี้ยเรี่ยดินมาก คือแบบพึ่งพาอะไรไม่ได้เลยนะครับ ก็เลยแบบพักอีเวนต์นะครับ แล้วตอนนั้นคือมันยังคงมี โกยเพชรอยู่ถ้าผมจำไม่ผิด นะครับ ช่วงมีเมียนหรือเปล่านี่แหละ แต่ถ้าเป็นลูลูเบลแล้วรู้สึกจะไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่าเขาเปลี่ยนระบบใหม่นะครับ เปลี่ยน ยู ไอ ใหม่นะ ก็ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปบ่นหรอกนะครับ ก็อยากให้ตั้งใจดูนะ <laughs> ว่าสุ่มอะไร ก็แค่พูดถึง ในมุมมองของ คลิปของฝากผู้พัฒนานะครับ ที่ผมได้อัพไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็ หลายๆท่านนะครับ ได้มีความคิดเห็นที่ตรงไปในทางเดียวกับผมนะ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่ มีความเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ผมก็ ชื่นชอบนะครับ ที่ ได้มีเสียง แล้วก็ได้เป็นกระบอกเสียง เล็กๆของช่องของผมนะครับ ซึ่งช่องผมเนี่ยไม่ได้เป็นที่รู้จักกับท่านอื่นมากสักเท่าไหร่นะครับ เป็นช่องเล็กๆที่ยังไม่ได้โด่งดังอะไรมากมายนะครับ ก็รู้จักกัน ไม่ได้เยอะนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเสียงเล็กๆของผมเนี่ย น่าจะพอ ส่งไปถึงทีมงาน LINE เกมเศรษฐีได้บ้างแหละนะครับ ก็อยากให้ฝากถึงผู้พัฒนานะครับ พูดคำสุดท้ายแล้วนะ ก็จะอาจจะมีพูดอีกนะครับ แต่หมายถึงว่าฝากเรื่องของ skill ไอหุ่นไล่กากับรองเท้านินจาเนี่ย นะครับ คือฝากให้ไปถึงผู้พัฒนา ให้หน่อยนะครับ nerf เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ แต่ขอเอาเข้ามานะครับ เอาเข้ามาเถอะนะ มันก็ จะได้จบๆกันไปนะครับ เรื่องความต้องการของ ความสามารถ ใหม่ๆโหดๆนะครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้ โอเค เรามาพูดถึงเรื่องวัตถุดิบนะครับ ที่กัดที่ผมต้องตามหาในครั้งนี้นะครับ เมื่อกี้ไปเท่าไหร่แล้วผมก็ไม่ได้มองนะ ก็สุ่มตอนนี้เกลือนะครับ ผ่านไป สองพัน แล้วนะ <laughs> คือยังไม่ได้อะไรเป็นเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับ รู้สึกจะได้ S ไปชิ้นหนึ่งนะ อ่าเนี่ย ผมได้ A บวกมาสองชิ้นนะ ผมร้องจากเลยนะ <laughs> ตอนสุ่มครั้งแรกคือแบบ เอ้ย เกมอวยแล้วนะครับ ปรากฏว่าสุ่มไปเรื่อยๆนะครับ รอรับชมได้เลยนะว่าจะเป็นยังไง คือ คลิปนี้เนี่ยเกลือแน่นอนนะครับ เกลือแบบสุดๆเลยนะ คือโอกาสออก A บวกมันเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าไหร่นี่แหละ ผมจำไม่ได้นะ ส่วน A เนี่ย A ซองจดหมายสีชมพูน่ะ มัน สองเปอร์เซ็นต์ คือต่ำพอๆกันเลย <laughs> นะครับ คือเป็นอีเวนท์ที่ อ่า ขึ้นอยู่กับดวงไหม ผมมองนะ เนี่ยเห็นไหม ผมเพิ่งได้สีชมพูนะ ก็เป็นคลิปสุ่มเพลินๆนะครับ มาฟังผมบ่นนะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยนะครับ สามารถปิดคลิปแล้วก็ดู คลิปอื่นได้เลยนะครับ คลิปนี้เป็น มาทำตามคำขอของท่านผู้ชมนะครับ ที่อยากจะดูผมเกลือนะ <laughs> ก็เกลือไปตามระเบียบนะครับ ในคลิปนี้เห็นไหม สุ่มไม่ได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ไร้สาระมากๆเลยนะ ได้ชิ้นส่วน แบบ ไร้ประโยชน์อ่ะ เออ เอาไว้ตีบวกก็ยังไม่ได้เลยนะครับ เอาไปตีบวกได้แหละ แต่ว่า มันไม่ใช่วัตถุดิบอีเวนต์นะครับ เราต้องการวัตถุดิบฟองสบู่ A บวกนะครับ ปืนฟองสบู่ A บวกเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ผมสุ่มมาจะเท่าไหร่แล้ว จะพันหนึ่งแล้วมั้ง เพิ่งออก A บวกสองอันนะครับ รู้สึกจะได้ A บวกมาสี่ชิ้นแล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่คืบหน้าไปไหนเลยนะ โอเค มาดูอัตราสุ่มนะ เห็นไหม <laughs> ผมต้องมาดูอัตราสุ่มอะ คือแปลกใจนะ ตอนสุ่มอะยังไม่ได้ดูอัตราสุ่มนะครับ คือสุ่มไปเรื่อยๆ แล้วมันเอะใจไง เอ้ย ทำไมมันออกยากนะครับ ปรากฏว่าอ่ะโดนเข้าไปแล้ว หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ย มาลุ้น A บวกเงี้ย ถ้าแสงไม่ออกคืออ๋อเลยนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะปิดอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ถ้าแสงออกก็ไม่ให้นะครับ อีเวนต์นี้แล้วแต่ดวงจริงนะครับ อ่ะพูดอีกทีนะครับ สำหรับจี้เครื่องรางอ่ะการ์ดบัตรเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่นะ ส่วนตัวเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปข้อดีข้อเสียไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ท่านผู้ชมสามารถตัดสินใจได้ด้วยตนเองนะครับ ว่าจะเก็บเพชร ดีไหม หรือว่าจะทำ จี้เครื่องรางชิ้นนี้เนี่ยเพื่อเอามาใช้คอมโบกับตัวละครที่ผมแนะนำในคลิปนั้นนะครับ ก็สามารถตัดสินได้เลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมให้คะแนนรีวิวเนี่ย มัน เต็มสิบเนี่ยผมให้มันสัก แปดเต็มสิบนะครับ อ่ะผมได้สี่ชิ้นนะครับ หายากมาก โอเค พูดถึงคะแนนรีวิวต่อนะครับ คือชิ้นนี้มันสามารถ เอาไปใช้อรรถประโยชน์ได้เยอะนะครับ ถ้าเอาไปเล่นกับสายล้มที่คู่ควรนะครับ อย่างชาละวันนาโอมิก็ได้นะครับ มิเมียนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาหน่อยเวลาเจอกับสายป้ายสีนะครับ พวกมินนูเอ้ยบีฮยองลังอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะมีปัญหา นะ แต่ว่า ถ้าถ้าเกิดเราขังกงเขาได้ไง เราก็รีบชิงจบวิกนะครับ รีบชิงจบวิกให้ได้ไวที่สุดนะครับ ตอนนี้เพชรจาก สี่หมื่นหกพัน ผมเนี่ยเหลือ สี่พันสองร้อย เอ้ย สี่หมื่นสองพัน แล้วนะครับ ขอไป คือหายไปแล้ว สี่พัน นะครับ ได้มาห้าชิ้นนะ รู้สึกว่าจะได้มาห้าชิ้นนะครับ ไม่คืบหน้าเช่นเคยนะครับ ขาดอีกสามชิ้น ขาดอีกแค่สามชิ้นนี่คือไม่ใช่แค่นะครับ คือมันหายากนะ อีกแค่สามชิ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับ อีเวนต์นี้ก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดว่าเปิดของดองแล้ว A บวกมันออกมาสักสี่ชิ้นนะครับ ออกมาเกินครึ่งเนี่ย ผมแนะนำว่าสุ่มต่อเลยนะครับ ว่า มันออกมาแน่นอนนะ ถ้าเกิดว่าเกมอวยมาขนาดนั้นนะครับ มัน จริงอยู่ที่มันออกมาล่อนะครับ แต่มันออกมาล่อเกินครึ่งอย่างเงี้ย ผมก็แนะนำว่า ต้องลองเสี่ยงนะครับ เพราะว่าจะได้ปิดจี้ ไปนะ จะได้ไม่เปลืองวัตถุดิบอีเวนท์ที่มันมาล่อเรานะครับ โอเคเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมผมสุ่มเนี่ยออกยากมากนะครับ เกลือ เดี๋ยวจะไปสรุปอีกทีนะครับ ตอนปิดเอ่อจี้เครื่องรางจริงๆจังๆนะครับ เห็นไหม A บวกมันติดดีนะ แต่ว่ามันไม่ใช่จี้วัตถุดิบอีเวนต์เราอะคือเราก็ ทำใจนะครับ สุ่มไปเรื่อยๆแบบนี้แหละนะครับ มันยังดีนะครับที่บอกอัตราสุ่มไอเทมให้นะครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนนะที่แบบสุ่มแบบลมๆแล้งๆนะครับ ไม่มีการรับประกัน ไม่มีอัตราสุ่มที่แบบให้เราลังเลนะครับ แบบเอ้ยเราลองสุ่มดีไหมนะครับ แบบเราคำนวณได้หรือเปล่านะครับ ในการสุ่มในกี่ครั้งนะครับ มันถึงจะออก นะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่นในครั้งนี้นะครับ A บวกมัน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ผมจะคิดให้ง่ายๆนะครับ สุ่ม ห้าสิบ ครั้งอ่ะ อย่างน้อยมันต้องออกหนึ่งครั้งนะครับ อย่างน้อยๆเลยนะ ถ้าดวงซวยจริงๆ คืออย่างน้อยออกหนึ่งครั้งนะครับ ห้าสิบ ครั้งคูณห้าสิบ เพชรใช่ไหม หนึ่งครั้งมันสุ่มห้าสิบเพชร ก็ไป สองพันห้าร้อย ออกแน่นอนอ่ะครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้คือดวงซวยจริงๆนะ โอเค อันนี้ก็มันแล้วแต่ มันแล้วแต่โอกาสด้วยนะครับ ว่าเกมจะ ปล่อยอัตราสุ่มในแต่ละ ไอ ดี เนี่ยออกมา สักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวในอีเวนต์เนี้ยผมโดนไปเยอะอยู่นะ นี่คือเกินมา ห้าพัน แล้วนะครับ ผมบอกตลอดนะครับว่าจี้ไหนที่ผมทำเกิน ห้าพัน เนี่ย หรือว่าหลัก ห้าพัน คือแพงหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันครึ่งหมื่นไง นะครับ เพชรมันขึ้นค่อนข้างยากนะครับ ในเรทครึ่งหมื่นสำหรับส่วนตัวผมนะ เพราะว่าผมไม่ได้โกยเพชรนะครับ เวลาหาเพชรมาทำอีเวนต์น่ะ ผมหาจากการลงแชมเปี้ยนลีก รายสัปดาห์นะครับ ที่มันได้ เก้าร้อย เพชรนะครับ แล้วก็ อ่าได้มาอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นหกชิ้นละขาดอีกสองนะครับ แล้วก็เปิดลูกบาศก์ครอบครัวนะครับ ได้เพชรจากครอบครัวลงโดมิโนนะครับ หลังๆลงโดมิโนตลอดเลยนะครับ ได้ก็เอาไม่ได้ก็ ทำบุญนะครับ ถือว่าทำบุญให้กับ ผู้เล่นคนอื่นที่มาเจอผมนะครับ คือถือว่าดวงซวยนะครับผมนะ เล่นโดมิโนไม่เก่งเลยนะครับ แต่ก็พอได้บ้างนะครับ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ ตอนนี้มันออกแต่ A น่ะ เออ คือ อะไรก็ไม่รู้นะครับ สุ่มไปแล้วก็แบบหัวร้อนไปนะครับ ตอนนี้นะ โอเค ยังไม่ได้อะไรนะครับ ขาดอีกสองชิ้นนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ขอกล่าวอภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้มาพากย์เสียงใส่ที่หลังนะ คือ แนะนำผู้เล่นใหม่นะครับว่า ข้ามได้ก็ข้ามนะครับ หรือว่าอาจจะตามหาจี้ไอ้นั่นก็ได้นะครับ ไอ้บัตรเชิญปาร์ตี้อมอเอาไปใช้แทนก่อนก็ได้นะครับ อันนั้นก็จะมีข้อดีตรงที่ มี skill ตกเมืองแล้วได้ค่าก่อสร้างคืนนะครับ เอาไว้เชิญฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ได้รับคืนค่าก่อสร้างเวลาเหยียบตกพื้นที่ตัวเองนะครับ ถ้าเราตก landmark เราก็ได้ค่าก่อสร้างคืนใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันจ่าย เจ็ดสิบ ตก เจ็ดสิบ จ่าย เจ็ดสิบ นะครับ เสมอเสมอกันนะ โอเคเนาะ ก็เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆจาก NS Channel นะครับ อันนี้คือผมตามหาอีกสองชิ้นนะครับ ย้ำว่าอีกสองชิ้นเท่านั้นนะ คือหายากมากนะครับ ไม่รู้จะหายากไปไหนนะ เห็นไหม มันหายไปเลยนะครับ A บวกอะ ออกแต่ A ออกแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ อีเวนต์นี้ผมถือว่าเจ็บนะครับ แล้วก็ ฝากเตือนท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามนะครับ ที่คิดจะทำอีเวนต์ในครั้งนี้นะครับ เลือกตัดสินใจให้ดีๆนะครับ ว่าปิดจี้นี้มาแล้วเนี่ย ได้นำไปใช้จริงในแชมเปี้ยนลีกหรือว่าเอาไปเล่นเก็บคะแนนหรือเปล่านะครับ อันนี้ผม แนะนำนะ เพราะว่าเดี๋ยวแผนที่ใหม่ที่จะอัปเดตในเซิร์ฟไทยเนี่ยจะเป็นแผนที่สวนผลไม้นะครับ ก็ฟังก์ชันแผนที่ก็คล้ายๆกับ แผนที่ Merge Land นะครับ ที่จะเป็นพื้นที่พิเศษเนี่ยที่จะสามารถ เคลื่อนที่ไปได้แค่ภายในแถวนะครับ ก็คือ เหมือน Merge Land เลยนะครับ จะไม่เหมือนพวก Arena กับด่านลูกกวาด แต่ว่าเงื่อนไขในการชนะเนี่ยมันจะเหมือนกับด่านลูกกวาดเลยนะครับ ที่จะมีการเก็บ Object ในแผนที่ที่จะเป็นผลไม้นะครับ เดี๋ยว ว่างๆเดี๋ยวผมมาทำ preview ให้ดูนะครับ preview ก็แบบว่าเป็นชมตัวอย่างนะครับ แบบรีวิวตัวอย่างก่อนนะครับ ว่าแผนที่เนี่ยมันมีวิธีการเล่นยังไงนะครับ แบบเวลาเราเจอ เอ่อฝ่ายตรงข้ามอย่างเงี้ยเออเปิดวาล์วน้ำอย่างเงี้ยเปลี่ยนวาล์วน้ำเนี่ยมันมีผลมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเค อันนี้รู้สึกจะปิดเว้นแล้วถูกไหม อ่ะผมปิดเว้นแล้วนะครับ ก็ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประมาณ หกพันหกร้อย เพชรนะครับ ไม่ใช่ประมาณสิ หกพันหกร้อย เพชรเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปสุ่มนะครับ พูดซับเพลินเลยนะ พูดนอกประเด็นไปก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ ไม่ได้ตั้งใจพาคุยนอกเรื่องนะครับ พอดีว่ามาพากย์เสียงใส่นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะพูดคุยเรื่องอะไรดีนะครับ ก็ชวนคุยไปพลางๆนะครับ พูดคุยเรื่องสารทุกข์สุขดิบไปนะครับ ก็ อันนี้ก็จะมาพามาดู เพชรจำนวนเพชรที่เหลืออยู่นะครับ จาก สี่หมื่นหกพัน เหลือ สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับ ก็หายไป เท่าไหร่ หกพันหกร้อย เพชรนะครับ หกพันหกร้อย เพชรถ้วนด้วยนะ คือเจ็บมากนะครับ อีเวนต์นี้ก็ขออวยพรทุกท่านที่จะสุ่มอีเวนต์นี้นะครับ ขอให้โชคดีกับการสุ่ม นะครับ ได้วัตถุดิบอีเวนต์เยอะๆนะครับ A บวกเอาไปกันเยอะๆเลยจะได้ปิดกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไป พูดปิดคลิปกันดีกว่านะครับ ในถัดไปนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสุ่มการ์ดเชิญปาร์ตี้ฟองสบู่นะครับ ก็ได้เห็นผมเกลือไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หกพันหกร้อย เพชรนี่คือจุกมากนะสำหรับผมเนี่ยสำหรับจี้ข้างล่างชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือ rate ที่ผมในช่องที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ยคือหลัก ห้าพัน up เนี่ยคือแพงมากนะครับสำหรับผมนะคือมันครึ่งหมื่นไงเพชรในช่องผมเนี่ยมันขึ้นยากนะครับหลักครึ่งหมื่นอ่ะ ห้าพัน เนี่ยมันขึ้นค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าส่วนตัวผมได้บอกไปแล้วนะว่า หาเพชรโดยวิธีการลงแชมเปี้ยนลีกนะครับแล้วก็เก็บภารกิจประจำวันแล้วก็ login เกมทำ quest นะครับไม่ได้โกยเพชรเลยนะครับมีเท่านี้เลยนะครับลงจัดอันดับแล้วก็รอลูกบาศก์บ้านครอบครัวนะครับเพชรจากครอบครัวอะไรประมาณนี้แล้วก็เก็บหอมรอมริบไปเล็กๆน้อยๆนะครับถึงจะได้เพชรมาจำนวนขนาดนี้ได้นะครับโอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนมาจบคลิปสุ่มนี้นะครับก็ ฝากขอโทษแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่าผู้ล่วงเกินใครไปนะครับผมไม่ได้มีเจตนา จะล่วงเกินนะครับก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถูกอกถูกใจเนี่ยรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ NS Channel ด้วยนะครับแล้วก็ฝากผู้ติดตามแล้วก็ผู้รับชมใหม่นะครับที่เข้ามารับชมคลิปในช่อง NS Channel แต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ให้ผมนะครับรบกวน กดติดตามให้ผมด้วยนะพาผมทะยานสู่ หนึ่งพัน sub กับเขาด้วยนะครับกำลังจะถึง หนึ่งพัน sub แล้วเร็วๆนี้แหละนะครับก็ขอขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ทุกการรับชมนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีท่านผู้ชมที่น่ารักแล้วก็ผู้ติดตามดีๆที่คอย support ช่องของผมมาโดยตลอดนะครับตั้งแต่ sub หลักสิบนะครับที่คอยแบบ ทักพูดคุยต่างๆนานานะครับอันนี้ผมขอขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ยังคงให้ความสำคัญกับช่องของผมอยู่นะครับขอขอบคุณจริงๆจากใจเลยนะครับถึงแม้จะยังไม่ถึง หนึ่งพัน sub นะครับแต่ผมก็จะพัฒนาคลิปแล้วก็คอนเทนต์ดีๆออกมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมออกมาอย่างแน่นอนเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะพัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะก็ขอขอบคุณนะครับแบบนี้ไม่มีคำพูดไหนนะครับที่จะพูดกับท่านผู้ชมได้แล้วนะครับใจจริงผมนะ่ะอยาก live stream ออกออกมาไลฟ์สด พูดคุยกับท่านผู้ชมมากๆนะครับแต่ว่าตามกฎของ YouTube แล้วเนี่ยเขาต้องให้ มีผู้ติดตามอยู่ที่ หนึ่งพัน คนนะครับถึงจะ live stream ได้ไลฟ์สดได้นะครับตามที่เราต้องการนะครับโอเคเนาะก็เป็นกำลังใจให้ช่อง NS Channel ด้วยนะครับแล้วก็เช่นเคยครับพาผมทะยานสู่ หนึ่งพัน sub เร็วๆนะจะได้มาพูดคุยกันในไลฟ์สดนะครับโอเคเนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับจะเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับวันนี้ก็พูดมาซะยาวแล้วนะก็เป็นคลิปสุ่มเพลินๆพาพูดคุยแก้เบื่อก่อนอัพอีเวนต์ใหม่นะครับโอเคเนาะก็ประมาณนี้นะครับไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ